พระองค์เนี่ยท่านเองก็เห็นว่าเงินของวัดเนี่ยมันแตะต้องไม่ได้ใช่ไหมแต่กูเบิกได้
เออ
กูก็เบิกไปเล่น
ใช่ค่ะออนไลน์
เล่นออนไลน์ พอได้มาเงินก้อนนี้เป็นสมบัติของผมแต่เงินวัดไม่เสีย
เออ
เงินวัดยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เก่าเพราะเอาไปคืนเนี่ยแต่
เออใช่ใช่
มีกระบวนการฟอกเงิน
กำไรอยู่กับเราเนี่ย
เออไม่ใช่นี่เป็นซอกหาเงิน
เอา แต่พอเล่นไปเล่นนานๆมันมากขึ้นอ้าวกลายเป็นแพ้
เออ
แพ้ก็ต้องเอาคืนนี่คือตัวอย่างว่ามันไม่ใช่ entertainment ไม่ใช่ไม่ใช่กาสิโนมันมีอยู่แล้วเห็นชัดๆโดยไม่ต้องมีกฎหมายอะไรเลย
เออ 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 นี่เราเอาพระเลย เอาบอกไงเลยก็ได้
แต่จริงเงินอีกก้อนนึงอาจจะอยู่ข้างนอกไม่เสียจริงก็ได้
เออ เออ
รีสอร์ทเจ๊งหมดแล้ว
เออ
นี่
ร้านค้าร้านอาหารตามสั่งเจ๊งหมดแล้ว
อืม
วันนี้ไปไหนเห็นแต่ป้ายขายก็ให้เช่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีการซื้อกำลังซื้อหายเรียบเรียบร้อย
อืม แล้วแล้วพี่เดชดูนักการเมืองที่เป็นนักเลงทั้งหลายแหล่เนี่ย เว็บพนันทั้งนั้นเลยอ่ะได้เงินมาจากเว็บพนันนั้นไปเพิ่มอำนาจตัวเองเขาไปสู่การเมืองอ่ะอ้าวแล้วมันจะไปยังไงอ่ะ
ก็วันไอ้เว็บพนันเนี่ยเห็นชัดอยู่แล้วฮะ
เออ
ว่าวันเนี้ยพระพระใหญ่ พระใหญ่
เจ้าอาวาส
เอาเงินวัดไปใช้สามร้อยล้าน
เออเป็นเสียการพนัน
แล้วมีวงเงินในการออนไลน์กับกับบ่อนเนี่ยทั้งรวมแล้วไป
เออ
รวมแล้ว
ไปประมาณคือรวมแล้วห้าร้อยล้าน
ห้าร้อย
เออใช่
ก็แปลว่าพระองค์เนี่ยท่านเองก็เห็นว่าเงินของวัดเนี่ยมันแตะต้องไม่ได้นะแต่กูเบิกได้
อืม เออ
กูก็เบิกไปเล่น เล่นบอลใช่ไหมเล่นออนไลน์
ใช่ค่ะออนไลน์
ฮะพอได้มาเงินก้อนนี้เป็นสมบัติของผมแต่เงินวัดไม่เสีย
เออ
เงินวัดยังอยู่ที่เดิม
เออ
โอ้โห
อ่ะยังอยู่ที่เก่าเพราะเอาไปคืนเนี่ยแต่
เออใช่ใช่ใช่
มีกระบวนการฟอกเงิน
กำไรอยู่กับเราเนี่ย
เออไม่ใช่นี่เป็นซอกหาเงิน
อ้าวแต่พอเล่นไปเล่นนานๆมันมากขึ้นอ้าวกลายเป็นแพ้
เออ
แพ้ก็ต้องเอาคืนเนี่ย
เออ
ไม่เอาคืนนี่เดี๋ยวเงินวัดพร่องฉันซวยฉันเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย
ก็เลยไปยืมวัดอื่น
ฉันซวย ก็ เอามาเอ้าพอยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมการพนันนี่มันเอา ถ้ายิ่งเสียยิ่งเล่นนี่คือหมดตัวแน่นอน
ตามควายไป
นะฮะหมดตัวแน่นอนเพราะฉะนั้น มันก็ไปไปไปจนลึกนะตอนนี้เอาคืนไม่ได้ พอถึงเวลาก็ต้องไปยืมเพื่อนมาโปะตอนนี้ยืมเพื่อนเล่นละเพราะเงินในวัดมันเอาไปใช้จนเกลี้ยงละ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เคยเกิดสถานะที่มัน นี่คือตัวอย่างว่ามันไม่ใช่ entertainment ไม่ใช่ไม่ใช่กาสิโนมันมีอยู่แล้วเห็นชัดชัด
เออ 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 นี่เราเอาพระเลย
โดยไม่ต้องมีกฎหมายอะไรเลย
เอาบอกไงเลยก็ได้เอาวัดหลวงพ่อปฐมมาแหละ
อ่าค่ะแต่เขาก็รู้กันหมดแล้วล่ะค่ะว่าวัดอะไรแต่เราก็ไม่ต้องไป
เอ อเนี่ย วัดไร่ขิงไม่ต้องไปปิดบังเลยผมจะพูดเองแม่กูไปไหว้บ่อยๆใช่
สำคัญคือวัดนี้วัดนี้เป็นอารามหลวงด้วย
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เออ
เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดนครปฐมเลย
เนี่ย
เนี่ย
แล้วดูดิฮะก็ก็รับสารภาพมาเลยไปมอบตัวเองเลยผมเล่นติดการพนันอาตมาติดการพนันออนไลน์หมดไปไม่กี่กี่ร้อยล้านบาคาร่าเลยอ่ะ
บาคาร่า ใช่ค่ะบาคาร่า
โอ้โห
ก็ไม่แน่อาจจะไปเสียการพนันหมดตัว แต่จริงๆเงินอีกก้อนนึงอาจจะอยู่ข้างนอกไม่เสียจริงก็ได้
เออ เออ เออ
ดีแค่ว่าเสีย
เออ
แต่ไม่เสียก็ได้อาจจะอาจจะเอออาหายไปสามร้อย
เออใช่ เออ
อาไปกองไว้ร้อยสองร้อยก็ได้
เออใช่
แล้วก็ เข้าไปบอกว่าเสียการพนัน
เออ
ก็อาจจะคดโกงไปอาจจะเป็นการคดโกงหรือว่าเสียการพนันมันไม่ใช่เป็นการไป ไม่รู้ว่ามันก็คดีกันไม่กี่นานนี่
ใช่ไม่แป๊บเดียว
ใช่ไหมแล้วกลับมาก็มีร้อยล้านอยู่ข้างกองอยู่ข้างนอกอ่ะ
เออบังไว้ได้ หาชื่อไปหาชื่อไปเถอะ
ก็ดีกับปล้นแบงก์อ่ะ
โอ้ยพ้นแบงค์สวยคนอื่นไอ้นี่เอาเอาไปฝากในชื่อคุณแอน ในข้อหามัคคทายกเออ
มี เยอะเลยครับเยอะพระ หลายรูปไม่อยากพูดถึงหรอก
เออ